ห่วงใยคุณและครอบครัว 1414 plus เสียง Ambient นะครับ สื่อนี้เป็นสื่อเสียงเท่านั้นหรือ Audio Only ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดและเพื่อนคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน VoiceOver และ ได้อัปเดตเป็น iOS 18.4 แล้วนะครับ ใน ช่วงเข้ามาวันที่ 1 เมษายน 2568 Apple ปล่อยอัปเดต iOS 18.4 มีหลากหลายความสามารถเลย ความสามารถหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเสียง Ambient นะครับผม ซึ่ง สามารถนำไปใช้ ในก็คือเพลงนะเปิดเพลงฟังเพื่อผ่อนคลาย ในเวลานอนหลับ ในเวลาอยากให้ฟังสบายทำงานเนี่ยให้มีเพลงคลอประกอบโดยที่ ไม่ต้องมีบัญชีของ Apple Music คือคุณ Apple ให้คุณใช้งานได้ฟรีกันเลยนะครับผม โดย เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเบื้องต้นตอนนี้บริการหมอคอมเจอพบว่า มี3หนทางที่เราจะเรียกใช้งานได้ ผ่านศูนย์ควบคุมหรือ Control Center อย่างที่ 1 ไปดึงเอามาเป็นตัวควบคุมได้ 2 ใครมี iPhone ที่มีปุ่ม Action Button ไปตั้งปุ่ม Action Button ให้กดเรียกเสียง Ambient ได้ กับในหน้าจอล็อกที่มันจะมีพวกตัวควบคุมน่าจะเป็นพวกกล้องกับไฟฉายหรืออะไรตรงนั้นคุณสามารถสลับเลือกเปลี่ยนมาเป็น Ambient Sound หรือเสียง Ambient มาไว้ตรงนี้ได้ ซึ่งวันนี้ผมจะขอแนะนำสัก 2 วิธีละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver เดี๋ยวผมขออนุญาต
15:45 นาที
แนะนำว่าถ้าคุณตั้งปุ่ม Action Button ไว้อย่าลืมปลดล็อกก่อน
ข้อความ แต่สองครั้ง
เพราะว่าถ้าไม่ปลดล็อกรู้สึกว่าจะเรียกไม่ได้นะอ่ะผมตั้งไว้แล้วผมสาธิตให้ฟังก่อนว่ามันใช้งานยังไง ส่วนใครจะตั้งเดี๋ยวพาไปตั้งนะครับ ผมกดปุ่ม Action Button ไว้สำหรับคนใช้ iPhone 16e iPhone 16 Series ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max กดค้างไว้ปุ๊บอ่ะ เนี่ยมาเลย เนี่ย นี่แนวฟังสบายนะครับ กดค้างอีกที เนี่ยก็จะหยุดทันทีก็คือเสียง Ambient นะครับผมเอาไว้แบบฟังผ่อนคลายฟังสบายๆใช้ได้ฟรีเลยเนี่ยกดผมลองกดค้างปุ๊บ ก็จะเล่นต่อเลยนะครับ ผมกดค้างเพื่อหยุดนะครับ ตรงเนี้ยเมื่อคุณเปิดให้เล่นแล้วเนี่ย คุณสามารถล็อกหน้าจอเนี่ยกดล็อกได้นะครับ แล้วก็มาควบคุมบนหน้าจอล็อกได้เนี่ย
15:46 นาที iPhone เล่นเสียงเพลงฟังสบายตำแหน่งแทร็ก26 iPhone เล่นเสียงเพลงฟังสบายโลฟีสุดชิล
เขาก็บอก iPhone กำลังเล่นเสียงเพลงฟังสบายอยู่ด้วยนะครับ
ตำแหน่งแทร็ก 33 วินาทีแทร็กก่อนหน้าปุ่มหยุดพักปุ่ม
เนี่ย เราสามารถกดหยุด
เล่น
โดยที่เดี๋ยวผมลองอย่างนี้นะ
หยุดพัก
2 นิ้วเคาะ2ครั้ง ยังไม่ได้นะครับ2 นิ้วเคาะ2ครั้งเนี่ยบนหน้าจอตอนที่หน้าจอปลดล็อกอยู่หรืออะไรอยู่เนี่ยไม่สามารถนะครับ แต่ว่าต้องปัดมาที่ปุ่ม
แทร็กหยุดพักปุ่ม
หยุดพัก
เล่น
หรือเล่นนะครับ หรือจะไป
แทร็กถัดไป
แท็กถัดไปแท็กก่อนหน้าได้สำหรับ เสียง Ambient ตัวนี้ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับ หรือใครใช้ปุ่ม Action Button เนี่ยเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะ เฮ้บ
15:46 นาที
เนี่ยครับ คุณสามารถกดค้าง
ข้อความ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เขาก็จะเล่น กดค้างอีกทีเขาก็จะหยุดนะครับ แต่ สำหรับเดี๋ยวเรื่องการตั้งค่าปุ่ม Action Button เนี่ยสำหรับเครื่องที่มีเดี๋ยวไป โซนข้างหลังผมมาเริ่มตั้งแต่ทุกคนทำได้ก่อน ในส่วนของการเพิ่มเสียง Ambient ไว้ในศูนย์ควบคุมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าสั่ง Siri ได้ไหมนะ เดี๋ยวเราลองไปทำที่ศูนย์ควบคุมเอาเป็นค่ามาตรฐานไว้ก่อนนะครับเปิดศูนย์ควบคุมโดยการ1นิ้วถ้าเป็นคนใช้ iPhone 1 นิ้วลากลงมาจากขอบด้านบนที่เป็น iPhone ที่ไม่มีปุ่มโฮมลากลงมาพอสั่นปุ๊บ ยก
Be My Eyes
ลากลงมาปุ๊บพอสั่นยกขึ้น
แต่สองครั้งศูนย์ควบคุม
ก็
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์
จะเปิดศูนย์ควบคุมนะครับผมจะเปิดศูนย์ควบคุมหรือบางท่านอาจจะยังถนัดเหมือนเดิมคือแตะไปที่
ข้อความ แต่สอง
battery status bar
พลังงานแบตเตอรี่ 100% ไม่ได้ชาร์จที่อยู่รายการบนแท็บศูนย์ควบคุม
แล้ว 3 นิ้วปัดขึ้น 3นิ้วปัดจากล่างขึ้นบนคือเปิดศูนย์ควบคุมยังไงก็ได้นะครับที่ท่านถนัดพอเปิดศูนย์ควบคุมมาแล้วให้1นิ้วอย่างเช่นผมจะเอาไปไว้ข้างล่างๆแล้วกันให้แตะตรงกลางหน้าจอข้างล่างๆแล้วกัน
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ บ้านปุ่ม
เนี่ยอย่างผมอยู่ที่คำว่าบ้านนะครับหรืออะไรก็ได้คุณอยู่ที่ตัวควบคุมตัวไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ตัวไหนก็ได้แล้วให้1นิ้วปัดขึ้น
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อขยาย แก้ไขตัวควบคุม
จะเจอคำว่าแก้ไขตัวควบคุมครับให้1นิ้วแตะ2ครั้งอ่ะหรือถ้าเราไม่มั่นใจผมไปที่อื่นก็ได้1นิ้วปัดซ้าย
การสะท้อนภาพหน้าจอส่งสัญญาณหานาฬิกาปุ่มสแกนรหัสปุ่ม
เนี่ย นะผมอยู่ที่ตัวควบคุมตัวไหนก็ได้บนหน้าจอศูนย์ควบคุมนะครับอยู่ตัวไหนก็ได้นะแล้ว1นิ้วปัดขึ้น
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อขยาย แก้ไขตัวควบคุม
จะเจอคำว่าแก้ไขตัวควบคุมหรือ1นิ้วปัดลง 1นิ้วปัดลง
สั่งทำงานค่าเริ่มต้นแก้ไขตัวควบคุม
ก็จะเจอแก้ไขตัวควบคุมเหมือนกันแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
บอกชื่อเพลงกำลังแก้ไข1x1
เขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามอย่าเพิ่งไปสนครับตอนนี้อยู่ที่บอกชื่อเพลงให้ปัดขวาหรือปัดซ้ายหรือไม่ปัดก็ได้แล้ว1นิ้วเราจะทำยังไงก็ได้อยู่ตรงไหนของศูนย์ควบคุมเมื่อกำลังแก้ไขให้ปัดลงหา
หยุดแก้ไขตัวควบคุม
ปัดลง
ปุ่ม delete
ปัดลง
ปรับขนาดเป็น 2x1 ปรับขนาดเป็น 2x2 แสดงแกลเลอรี่ตัวควบคุม
ปัดลง ปัดลง แสดงแกลเลอรี่ตัวควบคุมปัดลงหรือปัดขึ้นจนเจอ
ปรับขนาดแสดงแกลเลอรี่ตัวควบคุม
เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ คราวนี้แหละครับ
ตรวจจับแผนงานปุ่ม
เราจะต้องหาเสียง
แต่สองครั้งเพื่อไปคุมแผนงาน
ambient ซึ่งคือตัวไหนล่ะครับตอนนี้ผมก็1นิ้วปัดขวามา
ค้นหาตัวควบคุมช่องค้นหาแต่สองครั้งเพื่อแก้ไขบันทึกหรือลงเพื่อเลือกการ
เนี่ย ค้นหาตัวควบคุมครับคุณจะค้นหาเอาก็ได้แต่ผมยังไม่เคยค้นเลยผมก็จะปัดขวาไปเรื่อยๆเพราะยังไม่รู้ว่าเขาจะใช้คำไหนปัดขวามาครับ
แปลภาษาตัวควบคุม
นี่ครับ
ลึกการตั้งปลุกนาฬิกานับถอดขนาดข้อความด้านขยายตัวควบคุม
เดี๋ยวผมจะปัดขวาไปเรื่อยๆนะฟังไปพร้อมกันเลยว่าผมจะหยุดที่ไหน
เสียงบันทึกโหมดมืดไฟฉายนาฬิกาจัดการบันทึกโน้ตด่วนโหมดประหยัดสแกนรับ้านตัวการสะท้อนภาพบอกชื่อเพลงตัวกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์ทับถูแขกการเชื่อมต่อ
เนี่ย เยอะมาก นี่ผมปัดแบบ ผมจะไม่ตัดเลยนะ เนี่ยผมจะปัดขวาไปเรื่อยๆโดยที่ผมยังไม่หยุดเลย1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
การเชื่อมต่อตัวควบคุมโหมดเครื่องบินข้อมูลเซลล์ hotspot AirDrop บลูทูธ VPN Wi-Fi กำลังเล่นอยู่กำลังเล่นอยู่คำสั่งลัดคำสั่งลัดเปิดแอปตัวเครื่องมือวัดเครื่องมือวัดระนาบจอภาพความสว่างขนาดข้อความการล็อกแนวตัวการบันทึกการสะท้อนภาพโหมดมืดจับภาพกล้องตัวสแกนรหัสด้านขยาย
เนี่ย เยอะมาก ตัวควบคุมมีให้เลือกเยอะ ยังไม่หมด
Analyze Photo นาฬิกาการตั้งปลุกนาฬิกานับนาฬิกาจับโน้ตหัวข้อโน้ตตัวควบคุม
เมื่อไหร่จะเจอเนี่ยครับผมก็ปัดขวาไปเรื่อยๆแล้วกัน
เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุม โน้ตด่วนบ้านหุบบ้านตุบรรยากาศบ้านตุแปลภาษาแปลภาษาโฟกัสหุบโฟกัสรายการอื่นไฟฉายตุโหมดประหยัดพลังเครื่องคิดเลขศูนย์การพิมพ์อ่านการแจ้งเตือนสแกนรหัสด้านขยายรีโมทหุบรีโมทตุเล่นเสียงเพลงหัวข้อ
นี่แหละครับเล่นเสียงเพลงหัวข้อ คุณปัดมาจนเจอตัวเนี้ย
รีโมทเล่นเสียงเพลงหัวข้อ
คุณสามารถเพิ่มอันที่คุณจะใช้ได้โดยการปัดขวามา
นอนหลับตัวควบคุม
จะมีนอนหลับ
เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุม
ตัวที่หนึ่ง คือเสียงเพลงเพื่อช่วยทำให้คุณผ่อนคลายและนอนหลับตัวที่หนึ่งนะครับปัดขวาต่อ
ฟังสบายตัวควบคุม เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุม
ตัวที่สองของเสียง ambient คือฟังสบายครับผม ที่เป็น playlist ตัวที่หนึ่งคือนอนหลับตัวที่สองฟังสบายปัดขวาต่อครับ
เพิ่มประสิทธิภาพตัวควบคุม
เพิ่มประสิทธิภาพ
เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุม
ให้คุณมี energy แบบคึกคืนขึ้นเหรอประมาณนั้นนะปัดขวาต่อครับ
ใส่ใจสุขภาพตัวควบคุม
ใส่ใจสุขภาพโอ้
เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุม
playlist ใส่ใจสุขภาพเป็นไงเนี่ยไม่เข้าใจเดี๋ยวใครอยากลองกันไปหนึ่งนิ้วปัดขวามา
เสียงหัวข้อ
หมดแล้วประมาณนี้มี4 playlist หลักที่คุณสามารถเลือกได้และกันเท่าที่ผมเจอตอนนี้ใครเจอมากกว่านี้บอกกันได้เพราะนี่คือประสบการณ์ของผมเท่านั้นคุณไปต่อยอดเองได้ผมมาแนะนำชี้เป้าพื้นฐานว่าเสียง ambient คือมาหาตรงนี้ อย่างเช่นรอบนี้ผมจะปัดซ้ายมาที
ใส่ใจสุข่ภาพเพิ่มประสิทธิฟังนอนหลับตัวควบคุม
เนี่ย เอาอะไรดี ปัดซ้ายปัดขวาหา
ฟังสบายตัวควบคุม เพิ่มประสิทธิฟังนอนหลับตัวควบคุม
เนี่ย นอนหลับ
ฟังสบายตัวควบคุม
ฟังสบาย
เพิ่มประสิทธิภาพตัวควบคุม
เพิ่มประสิทธิภาพ
ใส่ใจสุขภาพตัวควบคุม
ใส่ใจสุขภาพผมปัดซ้ายมากลับมาที่
เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพตัวควบคุม
เพิ่มประสิทธิภาพ
เลือกเพื่อเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุม
เขาบอกให้1นิ้วแตะ2ครั้งเพิ่มไปยังศูนย์ควบคุมครับ1นิ้วแตะ2ครั้งตึกๆเริ่มแล้วเพิ่มแล้ว
เพิ่มประสิทธิภาพกำลังแก้ไข1 1
แล้ว home ออกมาได้เลยครับ 1นิ้ว home ปุ๊บ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจาก
เขาจะกลับมาที่
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
ศูนย์ควบคุมหลักนะครับ
แต่2 ครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติม
คราวนี้คุณปัดขวาปัดซ้ายปัดขวามาเรื่อยๆแล้วกันหรือ1นิ้วแตะผม4นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอปุ๊บ
หน้าที่1จาก5 รายการเปิดสามารถเล่นเสียงเพลงเพิ่มประสิทธิภาพไม่อุปกรณ์รับสั้นตามเพลง
แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมา เนี่ยครับ คือถ้าคุณปัดขวามาโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth คุณต้องปัดไปไกลมากเพราะเขาจะไปเพิ่มอยู่ตัวสุดท้ายก็คือ
อุปกรณ์รับฟังเล่นเสียงเพลงเพิ่มประสิทธิภาพไม่ได้เล่นปุ่ม
นี่ครับเล่นเสียงเพลงเนี่ยครับ
แต่2 ครั้งค้างไว้เพื่อขยายปัดขึ้นอุปกรณ์เล่นเสียงเพลงเพิ่มประสิทธิภาพไม่ได้เล่น
อยู่ในศูนย์ควบคุมครับ อ้าวออกไปใหม่ก็ได้นี่ home ออกไปหน้าจอหลัก
โฟลเดอร์นิยายเรดดี้
เนี่ย home ออกไปหน้าจอหลักครับเปิดศูนย์ควบคุมปุ๊บ
ศูนย์ควบคุมโหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
คุณเปิดด้วย2 วิธีที่คุณถนัดนะครับแล้วผมบอกเร็วสุดคือ4นิ้วแตะครึ่งล่าง
หน้าที่1จาก5 รายการเปิดสามารถปรับเล่นเสียงเพลงเพิ่มประสิทธิภาพไม่ได้เล่นปุ่ม
แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมา เล่นเสียงเพลงเพิ่มประสิทธิภาพลองฟังกันดู1นิ้วแตะ2ครั้ง
แต่2 ครั้งค้างไว้เพื่อขยาย เลือกอยู่เล่นเสียงเพลงเพิ่ม โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
มาไหมอ่ะ
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วกดล็อกหน้าจอ โอ้เขาจะเพิ่ม energy เหรอแบบนี้เพลงแบบนี้เหรอ โอ้มันบูท แต่มันมีเสียงคลิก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 มาด้วยอ่ะมันเกิดจากเสียงอะไรอ่ะ มันจะกระตุ้นเหรอ เมื่อเราต้องฮึกเหิม เมื่อเราต้องทำอะไร เพลงมันไม่ฮึกเหิมเกินไปนะหรือ ตอนนี้เราแตะ1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ
15 นาฬิกาลองอีกครั้ง
ลอง อ้าวเดี๋ยวมันไม่ปลดล็อกครับเพื่อนๆเอาใหม่ก่อน
15:53 นาที
ลอง 2นิ้วเคาะ2ครั้ง ไม่หยุดอ่ะเราต้องปัดขวามา
iPhone ตำแหน่งแทร็กก่อนหน้าหยุดพักปุ่ม
หยุดนะครับหรือเข้าศูนย์ควบคุมเพื่อกดหยุดเหมือนกัน หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งหยุด
เล่น
นี่คือวิธีการตั้งค่าอย่างที่หนึ่งนะครับถ้าคุณอยากได้ตัวควบคุมนอนหลับฟังสบายเพิ่มประสิทธิภาพหรือเพื่อสุขภาพไปดึงมาไว้ในศูนย์ควบคุมหรือ Control Center ได้อย่างที่หนึ่งครับอย่างที่สองครับผม home กลับมาที่หน้าจอหลักก่อนครับ
15:53 นาที
คุณไปที่การตั้งค่า
ข้อความ แตะสองครั้งเพื่อเปิดการตั้งค่ารายการใหม่2 รายการ
อันนี้สำหรับคนที่มีปุ่ม
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Action Button iPhone 16e iPhone 16 Series iPhone 15 Pro และ Pro Max นะครับผมไปที่การตั้งค่าครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่าการตั้งค่าหัวข้อ
พอเข้ามาในการตั้งค่าใน iOS 18.4 นะครับปัดขวาไปเรื่อยๆหา Action Button Action ปุ่ม
Wi-Fi Bluetooth Cellular Hotspot แบตเตอรี่ทั่วไปการช่วยการกล้องค้นหาจอภาพปุ่ม
1นิ้วปัดขวาไป
action ภาพคือปุ่ม
นี่
action ปุ่ม
ปุ่ม Action ปัดขวามาจนเจอปุ่ม Action แล้วด้วย1นิ้วนะครับปัดจนเจอ
จอภาพปุ่ม action ปุ่ม
แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
เลือกอยู่การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับ
แล้วคุณต้องเสียสละถ้าคุณ จะใช้เรียก Gemini ใช้เรียก ChatGPT ไลฟ์คุยสดหรือใช้โหมดเปิดปิดเสียงคุณจะต้องเสียสิ่งนั้นไปถ้าคุณจะเอาปุ่มนี้มาใช้กับโหมด Ambient แล้วคุณก็ปัดซ้าย
การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับ
ปัดขวากลับมา
ตัวควบคุมสามารถกลับได้
เนี่ย ให้พอเจอตรงเนี้ยคุณอาจจะเป็นโหมดปิดเสียงหรือตัวควบคุมเหมือนผมเนี่ยกรณีคุณอยู่หมวดอื่นให้1นิ้วปัดขึ้น
คำสั่งลัด
หรือปัดลง
ตัวควบคุม
จนเจอตัวควบคุมพอเจอตัวควบคุมแล้วปัดขวามา
ตัวควบคุม
ปัดขวามา
เข้าถึงตัวควบคุมที่คุณชื่นชอบได้อย่างรวดเร็ว
เข้าถึงตัวควบคุมที่คุณชื่นชอบได้อย่างรวดเร็วปัดขวาอีก
เล่นเสียงเพลงฟังสบายปุ่ม
ตรงนี้คือเขาจะบอกว่าให้คุณเลือกตัวควบคุมซึ่งผมเลือกไว้แล้วครับคุณก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ
เล่นเสียง ตัวจับแผนงานปุ่มแตะสองครั้งเพื่อปิดแผนงาน
แล้วคุณก็ปัดขวาไปเรื่อยๆเนี่ย
ค้นหาตัวเครื่องคิดเลขตัวค้นหาตัวควบคุมช่องค้นหาแตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ค้นหาตัวควบคุมตรงเนี้ย เนี่ยเหมือนกับในนั้นเลยครับคราวนี้จริงๆคุณก็ต้องปัดขวาไปเรื่อยๆมันก็จะมีเล่นเสียงเพลง เราเป็นวิธีชาวบ้านโดยไม่พิมพ์เอาละกันเพราะหลายคนบอกผมพิมพ์ไม่ได้หรือป้อนคำบอกกลัวไม่ตรงก็ต้องปัดขวาปัดขวาเนี่ย
เครื่องคิดนาฬิกาการตั้งบ้านนาฬิกาโหมดมือกระเป๋าเท้าผูกการเชื่อโหมดเครื่องข้อมูล cellular ตัวฮอตเครื่องมือวัดตัวควบคุม
ปะขวาไปเรื่อยๆผมขอปัดขวาเร็วนะ ต้องปัดขวาแบบจริงๆผมจะไม่ตัดต่อ
ระนาบจอภาพโหมดมืดจับภาพสแกนรหัส Analyze Photo นาฬิกาการตั้งปลุกนาฬิกานาฬิกาโน้ตหัวโน้ตด่วนบ้านรายการอื่นเครื่องคิดเลขสแกนรหัสรีโมทเล่นเสียงเพลงนอนหลับตัวเล่นเสียงเพลงหัวข้อ
เนี่ย หนึ่งนิ้วปัดขวา นาฬิขวาขวาขวา เนี่ย เล่นเสียงเพลงหัวอ๋อจริงๆเราสามารถหมุนโรเตอร์มาที่เริ่มต้นแล้วปัดลงมาที่เล่นเสียงเพลงหัวข้อก็ได้แล้วปัดขวา
นอนหลับตัวควบคุม
นี่มีให้เลือกนอนหลับ
ฟังสบายตัวควบคุม
ฟังสบาย
เพิ่มประสิทธิภาพตัวควบคุม
เพิ่มประสิทธิภาพหรือ
ใส่ใจสุขภาพตัวควบคุม
ใส่ใจสุขภาพเนี่ย
ชาร์จ GPT ใส่ใจสุขภาพตัวควบคุม
อย่างรอบนี้ผมอยากได้ใส่ใจสุขภาพผมก็เปลี่ยนปุ่ม Action ให้เป็นใส่ใจสุขภาพครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บเรียบร้อยตั้งเสร็จแล้ว home ออกมาเลย
การตั้งค่าปุ่มย้อนกลับ 6
คราวนี้กดปุ่ม Action Button 1 2 ปล่อยปุ๊บเขาจะเล่นเพลงใส่ใจสุขภาพให้เรา คุณครับ การที่เรามี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นำมาซึ่งความสุข การที่คุณได้ฟังหมอคอมคุณคือมีความทุกข์เอางั้นเลยเหรอ อ่ะ หยุดไงอ่ะเพื่อนๆเนี่ยจะหยุด ambient หยุดไงเอาอ๋อถ้าใช้ปุ่ม
ปฏิทิน
Action Button ก็กดปุ่ม Action Button ค้างไว้ปึ๊บ1 2หยุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอความสามารถใหม่อะไรที่ พวกเรากดยังไม่ได้พาไปตั้งเอา Ambient Sound หรือเสียง Ambient ไว้ในหน้าจอล็อกด้วยเนาะ ถ้าใครต้องการแล้วกันแต่ผมไม่เอาอ่ะผมกลัวไปกดถูกแล้วอยู่ๆก็มีอย่างเงี้ยอยู่ในหน้าจอล็อกแล้วไม่โดนเงี้ยเหมือนเปิดกล้องเนี่ยเดี๋ยวตกใจขึ้นมา สุขภาพเป็นสิ่งที่ดี คุณเองจะควรจะต้องดูแล ห่วงใยคุณและครอบครัว1414 plus โอ้แบบนี้กันเลยเหรอ โอเคครับประมาณนี้ล่ะกดค้างไว้
ดอกเมลไม่มีอีเมลที่ไม่ได้เมลไม่มีอีเมล
เมลไม่มีอีเมลที่ไม่ได้อ่านโอเค อย่างไรก็ตามไปเรียนรู้กันดูบริการหมอคอมมาชี้เป้าเสียง Ambient สำหรับคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver คนสายตาเลือนลางด้วยเนาะที่ใช้งาน VoiceOver ตั้งค่าตามนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ ห่วงใยคุณและครอบครัว1414 plus